เจ้าข้าเอ้ย ใครไม่เคยเจอนรกบนดินก้าวเข้ามา คนพเนจรจะเชิญคนเอ้ยผีมาเล่าประสบการณ์ตรงอ้าวรีบกระชับวงเตรียมเสพเรื่องราวของหนุ่มเพลย์บอย
ว่ากันว่าคนเจ้าชู้ ต้องปีนต้นงิ้วในนรก แต่สิ่งที่เกิดกับผม มันเลวร้ายกว่านั้นมาก
เรื่องสั้นเรื่อง หนุ่มเพลย์บอย โดย ลายสัง
ผมวางกระเป๋าที่มีอยู่เพียงไม่กี่ใบลงในห้องรับแขกของบ้านที่เพิ่งเช่ามาหมาดๆความจริงบ้านชั้นเดียว1ห้องนอน1ห้องครัว1ห้องนั่งเล่นออกจะดูเกินความจำเป็นสำหรับชายโสดอย่างผมไปสักหน่อยแต่ผมถูกตะเพิดออกมาจากอพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียมและห้องเช่ากว่า4แห่งแล้วเพราะผมเป็นคนชอบปาร์ตี้ถ้าไม่จัดเองก็จะไปปาร์ตี้ข้างนอกแล้วหิ้วสาว 2-3 คนมาทำเสียงเอะอะที่ห้องจนข้างห้องทนไม่ไหวต้องเรียกนิติบุคคลมาเชิญผมออกไปบ้านเช่าจึงเป็นทางเลือกที่ดีมากๆสำหรับผมโดยเฉพาะบ้านที่มีสนามใหญ่พอที่จะให้เสียงแห่งความหฤหรรษ์ของผมและเพื่อนสาวๆไม่ดังออกไปรบกวนคนภายนอก อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าผมรักปาร์ตี้แต่ไม่ใช่คืนนี้ผมไม่ใช่ซูเปอร์แมนหลังจากที่กินดื่มและสนุกกับสาวๆมา3คืนติดต่อกันมันก็ถึงเวลาที่ผมต้องพักเรียกพลังภายในให้กลับคืนมาบ้าง คืนนี้ผมจึงอยู่บ้านเช่าหลังใหม่กับของระเกะระกะที่ยังไม่ได้จัดให้เข้าที่ ดื่มเบียร์เย็นๆอยู่บนโซฟาก่อนเอนกายดูหนังแอคชั่นไซไฟ หนังสนุกครับแต่ผมน่าจะเพลียเกินไปหนังตาเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายผมจึงปิดเปลือกตาลงพักสายตาทีวีก็เปิดไว้ให้มันดูผมอยู่อย่างนั้นแหละครับ ผมคิดว่าผมไม่ได้หลับแค่หลับตาลงเฉยๆแต่ทั้งๆที่หลับตาอยู่นี่ล่ะผมเห็นภาพยนตร์ในทีวีชัดเจนเชื่อไม่เชื่อครับในภาวะแบบนั้นผมเห็นผู้หญิงหุ่นเซ็กซี่คนหนึ่งเธออยู่ในชุดนอนสีขาวเบาบางจนมองทะลุเสื้อผ้าสบโนมเนื้ออาราอารามล่อมือล่อใจผม หน้าตาของเธอจะเป็นยังไงผมมองไม่เห็นหรอกครับดูเหมือนใบหน้าเธอจะอยู่ในเงามืดและพอผมรู้ตัวอีกทีเธอก็เข้ามาอยู่ในระยะเอื้อมมือถึงเสียแล้วถ้าไม่ทำอะไรก็เสียเชิงคาสโนวาอย่างผมหมดสิ แน่นอนผมคว้าตัวเธอจนล้มลงกับโซฟาซุกไซพลวันหุ่นเธอดีมากครับผิวพรรณขาวจั๊ว ผมดำขลับยาวปลกไหล่เธอคงจะต้องสวยมาก ตอนนั้นเองที่ผมนึกอยากจูบเธอจึงเงยหน้าขึ้นไปทว่าทันทีที่ผมคิดจะข้องแวะกับใบหน้าเธอภาพทุกอย่างก็ตัดกลับลงมาด้านล่างเห็นแค่หน้าอกสล่างหน้าท้องแบนราบและสะโพกกลมกลึงแต่ไม่ว่าผมจะพยายามสักเท่าไหร่ก็ไม่อาจเห็นหน้าเธอได้ และผมจะสนทำไมในเมื่อมีของดีอยู่ข้างล่างนี่ คิดอย่างนั้นผมเลยล้มเลิกความตั้งใจที่จะมองหน้าเธอเปลี่ยนเป็นเลิกชายกระโปรงชุดนอนยาวเบาบางนั่นขึ้นทว่าเธอกลับผลักอกผมอย่างแรงจนลงไปนอนหงายผึ่งอยู่บนโซฟา หลังผมกระแทกเบาะจนยุบไปโดนคานใต้เบาะเรียกว่าทั้งเจ็บทั้งจุกเล่นเอาผมตกใจตื่นขึ้นมาพร้อมความว่างเปล่าไม่มีสาวหุ่นหน้าขยำขยี้ที่ไหนอยู่ในบ้าน ไม่มีใครเลยนอกจากผม คุณนึกออกไหมครับว่าผมรู้สึกอย่างไรคนกำลังอารมณ์พลุ่งพล่านจะมีความสุขทั้งทีดันสุขไม่สุดพอเช้ามากินกาแฟล้างตาแล้วผมเลยคิดว่าจะใช้คืนนี้สุขให้สุดกับคนเป็นๆสักที แน่นอนครับคืนนั้นผมหิ้วสาวรักสนุกกลับบ้านเธอเป็นสาวเปรี้ยวผมสั้นโกรกสีทองสวดทรงออกจะเล็กไปสักหน่อยแต่ก็พอจะแก้ขัดไปได้อยู่เหมือนกัน ผมนอนรออยู่บนเตียงหูได้ยินเสียงฝักบัวที่แม่สาวรักสนุกคนนั้นใช้ชำระล้างร่างกายอยู่ในห้องน้ำผมรู้ว่าตัวเองไม่ได้หลับแค่แสงมันแยงตาเลยหรี่ตาลงเล็กน้อยและกลายเป็นหลับตาลงในที่สุด ภายใต้ม่านหนังตาฉายภาพที่ชาวบ้านเขาคงเรียกกันว่านิมิต สาวหุ่นหน้าฟัดในชุดนอนบางเบาสีขาวยืนอยู่ในมุมมืดที่ผมไม่อาจเห็นหน้าได้ เธอเข้าชาร์จผมผลักผมลงกับเตียง ดูเหมือนอารมณ์ของเราสองคนจะต่อติดกับตอนที่เริ่มไว้เมื่อวานพอดี เธอนั่งลงบนตักผมและเริ่มขยับร่างกายพาผมไปสู่ความหฤหรรษ์อันสูงสุด หลังจากที่ปล่อยให้ผมได้พักเพียงเล็กน้อยเธอก็พาผมล่องลอยขึ้นไปอีกครั้งแล้วครั้งเล่า
พี่พี่
เสียงผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นมันชัดเจนเกินกว่าจะเกิดขึ้นในนิมิต ผมจึงเปิดเปลือกตาอันหนักอึ้งขึ้นมอง สาวรักสนุกที่ผมพากลับบ้านมาด้วยนั่นเองทั้งเนื้อทั้งตัวเธอมีเพียงผ้าขนหนูกระโจมอกไว้ผืนเดียว แต่ในมือเธอดูเหมือนจะกำเส้นอะไรสักอย่างสีดำๆเอาไว้
พี่พี่ผมใครเนี่ยเต็มห้องน้ำไปหมดผมของแฟนพี่เหรอ
ผมพยายามขยับปากพูดแต่กลับทำได้เพียงส่งเสียงงึมงำในลำคอคล้ายกำลังงัวเงียเต็มที่พอปิดเปลือกตาหนักอึ้งก็เห็นสาวหุ่นหน้าฟัดคล่อมอยู่บนร่างแต่พอฝืนยกเปลือกตาก็เห็นสาวรักสนุกยืนอยู่ข้างเตียง
เอ้าพี่จะหลับแล้วเหรอ
เธอคงสังเกตจากอาการครึ่งหลับครึ่งตื่นของผม
เฮ้อ
ผมครางอ้อแอ
พี่ไม่ไหวแล้ว
กลับเองนะ ก็แล้วจะให้ผมไหวได้อย่างไร ในเมื่อสาวหุ่นหน้าฟัดที่ผมไม่เคยเห็นหน้านั่นเพิ่งจะพาผมขึ้นสวรรค์ไปถึง3 ครั้งติดๆกันแถมยังไม่มีทีท่าจะรามือง่ายๆเสียด้วย ผมได้ยินเสียงสาวรักสนุกนั่นบ่นอะไรต่อมีอะไรงึมงำก่อนหยิบกระเป๋าสะพายเดินออกจากบ้านไปส่วนผมยังต้องกรำศึกหนักติดต่อกันไปอีกหลายต่อหลายยกกระทั่งรุ่งสางสาวในนิมิตคนนั้นถึงได้ยอมให้ผมได้นอนหลับเอาแรงเสียบ้าง ผมตื่นขึ้นมาอย่างอ่อนระหวยโรยแรงเอาตอนบ่ายแก่ๆสิ่งแรกที่ผมเห็นเต็มตาคือเส้นผมสลวยยาวดำขลับบนที่นอน ผมหยิบมันมาวางเรียงกันแล้วเค้นความคิด จำได้ว่าสาวรักสนุกที่พามาเมื่อคืนเป็นสาวผมสั้นโกรกสีทองให้อารมณ์เปรี้ยวจี๊ด แต่เส้นผมนี่มัน ดูเหมือนจะเป็นของผู้หญิงในนิมิตซึ่งเริงรักกับผมจนฟ้าสางเสียมากกว่า นี่เธอมีตัวตนจริงหรือเป็นเพียงพลังงานบางอย่างที่ตามมาหลอกหลอนผมกันแน่หนอ แล้วเธอก็มาหาผมในตอนพลบค่ำเราเล่นสนุกกันตลอดทั้งคืน ไม่ว่าเธอจะเป็นใครหรืออะไรผมไม่สนสักนิดรู้แค่ว่าร่างกายของผมมันตอบสนองเธอแม้ตอนลืมตาผมจะหมดแรงโผเพแทบยืนไม่อยู่แต่พอหลับตาเห็นหุ่นเต็มไม้เต็มมือหน้าเฟ้นฟัดของเธอเข้าเท่านั้นร่างกายมันก็กระชุ่มกระชวยจนโรมรันกับเธอได้ครั้งแล้วครั้งเล่าแบบไม่ต้องมีพักยก และเรื่องราวก็ดำเนินไปอย่างนี้ทุกคืนราวกับไม่มีวันสิ้นสุด นี่คือเสียงลมหายใจเร่งแรงของผมเวลาที่ถูกเธอยั่วเย้าและวาดลีลาใส่ตลอดทั้งคืน กลางวันผมนอนกลางคืนผมอยู่กับเธอ นานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบกระทั่งเย็นวันหนึ่งในสติที่ลางเรือน ผมได้ยินเสียงรถยนต์แล่นมาจอดที่หน้าบ้านจึงปลือเปลือกตาที่แทบจะลืมไม่ขึ้นเขม้นมองออกไป นั่นไอ้ก๊อฟเพื่อนเที่ยวเพื่อนกินของผมมันคงสงสัยว่าผมหายหน้าไปไหนไม่ออกไปล่าเหยื่อสาวๆกับมันเสียหลายคืนจึงมาดูให้เห็นคาตาว่าผมยังอยู่หรือตายกันแน่ และนี่คือสิ่งแรกที่มันกล่าวขึ้นเมื่อเห็นหน้าผม
โอ้โหแมนไปทำอะไรมาวะโทรมอย่างกับศพเดินได้
ตอนนั้นเองที่ผมเหลือบไปดูกระจกเงาสะท้อนของผมทำเอาตัวเองยังจำตัวเองแทบไม่ได้มันเหมือนกับผมกำลังมองดูผู้ชายที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเขารูปร่างผอมโกรกอย่างกับขี้ยาผิวซีดจนออกเหลืองดวงตาลึกโหลหนวดเคราเขียวครึ้มไปหมด
มึงป่วยหรือเปล่าวะไอ้แมนหรือมึงติดโรคเขาให้แล้วกูบอกแล้วให้มึงป้องกันสาวสวยหมวยอึมใช่ว่าจะสะอาดทุกคนนะเว้ย
กูไม่ได้เป็นอย่างที่มึงคิดหรอกไอ้ก๊อฟผมโผเพหย่อนตัวลงนั่งบนโซฟามองดูไอ้ก๊อฟที่ยื่นมือเข้ามาจับต้นแขนผม
ไปนอนในห้องเถอะมึงกูพาไปเอง
ไอ้ก๊อฟมันพยุงผมไปนอนบนเตียงแล้วถึงได้หย่อนตัวนั่งข้างๆผมก่อนจะคาดคั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผมกันแน่ ผมเองก็ไม่รู้จะเล่ายังไงจึงเปรยออกไปว่าถ้ามีผู้หญิงคนหนึ่งมานอนกับมึงทุกคืนหุ่นงี้เต็มไม้เต็มมือแต่มึงไม่เคยเห็นหน้าเธอเลยมึงจะทำยังไงวะหน้านั้นมันสำคัญมากนักเหรอวะเป็นกูกูไม่เห็นก็ได้สนุกอย่างเดียวพอเว้ยกูถือคติหน้าตาไม่สำคัญเอามันเป็นใช้ได้ว่าแต่มีผู้หญิงมาเล่นจ้ำจี้กับมึงทุกคืนจนไม่ได้พักได้ผ่อนเลยเหรอวะถึงเป็นแบบเนี้ยไอ้ก๊อฟตบท้ายด้วยคำถาม แทนคำตอบผมได้แต่พยักหน้าช้าๆแล้วเพื่อนผมก็โพล่งออกมาว่า
งั้นคืนนี้กูค้างกับมึงด้วย
ผมไม่ได้สนใจไอ้ก๊อฟอีกเพราะอยากจะนอนเต็มแก่สุดท้ายผมก็พลอยหลับไป มารู้สึกตัวอีกทีน่าจะกลางดึกแล้วผมมองเห็นด้วยตาเนื้อว่าไอ้ก๊อฟกำลังนอนกรนอยู่บนเตียงข้างๆผม ส่วนเธอ ผมไม่แน่ใจว่าเธอจะมาหรือเปล่าแต่ถ้าเธอมาวันนี้ผมจะมองหน้าเธอถึงไอ้ก๊อฟจะบอกว่าหน้าตาไม่สำคัญแต่มันเหมือนมีอะไรบางอย่างในใจเรียกร้องให้ผมมองหน้าเธอให้จงได้ แล้วเธอก็มาจริงๆในนิมิตภายใต้ม่านหนังตาปิดสนิท ผมเห็นเธอ ตอนนั้นผมกึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่บนเตียงเธอคุกเข่าอยู่ที่ระหว่างขาทั้งสองข้างของผมพลางโน้มใบหน้าลงซุกไซไปตามร่างกายผมอย่างหิวกระหาย ริมฝีปากเธอบดเบียดกับเนื้อตัวผมส่งผ่านสัมผัสอุ่นนุ่มสยิวเด่นชัดแต่เพราะเธอกำลังก้มตัวสิ่งที่ผมเห็นจึงมีแค่ผมดำยาวสยายปรกใบหน้าจนมิด ความรันจวนเล่นเอาผมหอบกระเซาแต่ผมยังอุตส่าห์อดกลั้นตั้งสติประคองสองแก้มเธอให้เงยขึ้นทว่าแทนที่เธอจะขยับใบหน้าตามแรงมือสาวปริศนากลับเปลี่ยนท่าขึ้นมานั่งคร่อมทับบนตัวผมปล่อยให้อกอิ่มขยับยั่วอยู่ตรงหน้าอาระอารามเต็มสองตาหน้าดูดดื่มดอมดม เสียงหอบหายใจของผมถี่กระชั้นไปตามจังหวะการขยับเสียดสีแต่คราวนี้ผมไม่คล้อยตามตรงกันข้ามผมพยายามเงยหน้าขึ้นมองเธอ ทว่าภาพตัดกลับลงมาให้ผมเห็นแค่คออีกเหมือนเดิม ผมพยายามอีกครั้งนี้ผมไม่ยอมไม่ยอมจริงๆผมต้องรู้ให้ได้ว่าเธอเป็นใครมาทำอย่างนี้กับผมจนแทบหมดแรงตายทำไมกัน ความดื้อดึงของผมดูเหมือนจะทำให้เธอใจอ่อนหรือไม่ก็เอือมระอาที่จะต่อกรกับผม
พี่แมน
เธอเรียกนั่นเป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินเสียงเธอมันช่างคุ้นเสียจนน่าตกใจ แล้วผมก็รวบรวมพลังกายพลังใจทั้งหมดที่มีเงยหน้าขึ้นมอง ผมถึงได้เห็นเธอใบหน้าที่ผมจำได้ดีกวางผมแทบจะสำลักชื่อเธอออกมา ผมไม่ใช่คนดีอะไรนักหรอกครับสาวๆที่ผมหลับนอนด้วยบางคนก็เป็นสาวรักสนุกบางคนผมก็ใช้ความรักล่อลวงมา กวางไม่ใช่สาวรักสนุกแต่เป็นผู้หญิงที่รักผมสุดหัวใจ ตอนนั้นเองที่ริมฝีปากบางของกวางแสยะยิ้มแล้วใบหน้าเอิบอิ่มขาวผ่องก็ค่อยๆคล้ำโทรมลงแก้มเปล่งปลั่งกลายเป็นตอบโหลจนโหนกแก้มโผล่ออกมาอย่างชัดเจน กวางเกิดอะไรขึ้นกับกวางทำไมถึงเป็นแบบนี้ผมถามแกล้งทำเป็นว่ายังห่วงใยเธอ
เพราะมึง
เสียงตวาดหน้าขนลุกลั่นขึ้นทั้งที่เธอไม่ได้ขยับปาก
เพราะมึง มึงดู
ผมรู้สึกเหมือนภาพหลากหลายหลั่งไหลเข้ามาในมโนนึกของผม มีทั้งเหตุการณ์ที่ผมรับรู้แล้วและไม่เคยรับรู้มาก่อนเลย ตอนนั้นผมตามจีบกวางอยู่นานแรมปีจนพวกเราคบกันแน่นอนผมไม่ทิ้งลายเพลย์บอยยังคงสลับรางตลอดเพราะความหวังเดียวของผมคือได้จัดการกับหุ่นหน้าฟัดของกวางสัก 2-3 ทีเบื่อแล้วก็จบกัน ผมโน้มน้าวให้กวางพาผมไปที่หอเธอได้สำเร็จแต่ไม่น่าเชื่อว่าความเบื่อจะมาถึงเร็วกว่าที่คิด ครั้งแรกที่ผมพรากความบริสุทธิ์ผุดผาไปจากกวางผมก็เบื่อเธอทันที มันไม่มีอะไรซับซ้อนแค่ผมลืมตาตื่นขึ้นมาตอนเช้าเห็นร่างเปลือยเปล่าของกวางนอนหลับอยู่ข้างๆแล้วรู้สึกทั้งเอือมทั้งระอาจนอยากจะสลัดเธอไปให้พ้นๆผมจึงวางแผนหาเรื่องทะเลาะและขอเลิกกับเธอ ที่จริงมันก็ง่ายๆแค่ผมไลน์คุยกับสาวๆบอกให้พวกเธอช่วยโทรหาทำเป็นคุยโทรศัพท์หยอกเอินหัวเราะหัวใคร่ให้กวางไม่พอใจ จากนั้นก็วางสายและเดินเข้าไปในห้องน้ำ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนผมแค่โผล่พรวดออกมาจากห้องน้ำโดยไม่ให้กวางตั้งตัว เธอกำลังนั่งอ่านข้อความในโทรศัพท์มือถือของผมด้วยน้ำตานองหน้าแต่ผมไม่สนใจความรู้สึกของเธอเลยสักนิดสิ่งที่ผมทำคือปรีเข้าไปกระชากสมาร์ทโฟนออกจากมือเธอแล้วตวาดลั่นมายุ่งกับของของพี่ทำไม
เปิ้ลคือใครคะพี่แมน
เธอผุดลุกขึ้นถามเสียงเขียว
แนน ออน ยิ้ม ฝน และก็เฟิร์นด้วย ผู้หญิงพวกนั้นเป็นใคร
ก็แฟนพี่ไงพี่บอกกวางแต่ว่ากวางเป็นแฟนคนเดียวของพี่นะ เราทะเลาะและต่อล้อต่อเถียงกันมากมายกวางทั้งกระชากทั้งทุบทั้งด่าผมสารพัด สุดท้ายผมได้ทีรีบยิงประโยคที่ผมรอคอยมานานออกไปว่าถ้าแค่นี้รับไม่ได้ก็เลิกกันเถอะกวางรับพี่แบบนี้ไม่ได้พี่ก็รับกวางแบบนี้ไม่ได้เหมือนกันกวางทรุดตัวลงไปนั่งร้องไห้กับพื้นแต่ผมไม่แยแสสักนิดผมเดินออกจากห้องของเธอและใช้ชีวิตเสเพลต่อไปโดยไม่ได้รับรู้เลยว่ากวางเป็นยังไงบ้างจนกระทั่งวันนี้ ภาพกวางที่นั่งร้องไห้ปานใจจะขาดปรากฏขึ้นในนิมิตของผมหลายต่อหลายครั้งตอนนั้นเธอพยายามส่งข้อความและโทรหาผมเป็นร้อยๆรอบ แต่ผมไม่เคยติดต่อกลับไป กวางตรอมใจอย่างมากเธอไม่กินไม่นอนจนร่างกายทรุดโทรม ผมเองเคยเดินไปเจอกวางครั้งหนึ่งที่หน้าผับแต่ไม่รู้ว่ายายขี้ก้างตาโหลนี่เป็นใครความจริงกวางกัดฟันพาร่างที่แทบจะลุกจากเตียงไม่ไหวไปตามหาผมในผับต่างๆจนเจอเธอเข้ามาหาแต่ผมผลักเธอลงกับพื้นและเดินจากไปพร้อมสาวสวยในอ้อมแขน ความจริงถ้าผมจำได้ว่าเป็นกวางผมคงทำร้ายทั้งจิตใจและร่างกายเธอมากกว่านั้น กวางตัดสินใจพาร่างกายทรุดโทรมโซซัดโซเซกลับมาหาพ่อกับแม่ที่บ้าน เธอทั้งเสียใจตรอมใจและว้าวุ่นเกินกว่าที่จะบอกพ่อแม่หรือใครก็ตามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ ในที่สุดกวางก็ผูกคอตายกับขื่อในห้องรับแขกของบ้านหลังนี้ หลังจากที่เธอตายไปแล้วพ่อแม่ของเธอก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นและนำบ้านออกให้เช่า ใครต่อใครมาเช่าก็ไม่เกิดปัญหาจนผมมาถึงนี่ล่ะ ไม่น่าเชื่อว่า5 ปีแล้วกวางยังอยู่ในบ้านหลังที่เธอผูกคอตายรอคอยให้ผมมาเช่าเหมือนกับแมงมุมที่ชักใยรอเหยื่อ
กูฆ่าตัวตายเพื่อจะเป็นวิญญาณไปฆ่ามึง น่าเสียดายที่กูออกจากที่ที่กูตายไม่ได้ แต่แล้วมึงก็มาให้กูฆ่าถึงที่ ไอ้แมน มึงตายซะ
นางผีบ้านั่นแผดเสียงแล้วบีบคอผมอย่างหนัก ผมดิ้นรนทั้งที่ทำแทบไม่ได้เพราะอยู่ในสภาพคล้ายผีอำ ในที่สุดผมตัดสินใจรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีถีบเปรี้ยงไปยังร่างไอ้ก๊อฟที่นอนหลับอุตุอยู่ข้างๆ เพื่อนผมมันสะดุ้งพรวดเดียวตื่นขึ้นกระโดดถีบผมกลับเป็นการตอบแทนแค่พรวดเดียวผมตื่นจากภวังค์ผุดลุกขึ้นมานั่งหอบหายใจจนตัวโยน เป็นไรของมึงวะไอ้แมนถีบตูดกูมาได้ไอ้ก๊อฟลูบก้นป้อยๆ กูเจอ ยังไม่ทันที่ผมจะพูดคำว่าผีออกไปสายตาของผมก็เหลือไปเห็นร่างโปร่งใสของผีอีกวางมันลอยพรวดเข้าไปในร่างไอ้ก๊อฟ ทันใดนั้นเองเพื่อนรักก็ผลักผมลงกับที่นอนกระโดดขึ้นคร่อมและบีบคอผม มือของมันแข็งแรงกว่ามือของกวางมากมันบีบคอผมจนผมรู้สึกได้ถึงแรงดันเลือดที่พุ่งขึ้นสูงกระทั่งเลือดสดๆทะลักออกสองตา หลอดลมของผมตีบตันจนอากาศเข้าไปไม่ได้ผมทรมานทรมานเหลือเกิน ภาพทุกอย่างเลือนหายสติของผมจมดิ่งสู่ความดำมืดที่ผมคิดว่ามันคือความตาย เสียงหอบหายใจที่เต็มไปด้วยความกระสันในกามของผมดังขึ้นอีกครั้ง อยู่ๆผมก็ฟื้นขึ้นมาอยู่บนเตียงโดยมีสาวหุ่นหน้าฟัดกำลังวาดลีลาโหมไฟราคะในตัวผมให้ลุกโพลง เธอพาผมขึ้นสวรรค์ครั้งแล้วครั้งเล่าจนผมหมดแรงอ่อนเปลี้ยถึงกับต้องร้องขอให้เธอยอมให้ผมได้พักผ่อน ทันทีที่วิงวอนไปแบบนั้น ผมก็มองเห็นหน้าเธอชัดถนัดตา นั่นผีอีกวาง มันบีบคอผมจนดิ้นทุรนทุรายและตายอย่างสุดแสนจะทรมาน เป็นอย่างนี้วนไปวนมาเป็นร้อยเป็นล้านครั้ง หรือบางทีมันอาจจะต้องเป็นอย่างนี้ไปชั่วกัปชั่วกัลป์เลยก็ได้
กวาง กวาง ปล่อยพี่ไปเถอะนะ พี่ไม่ไหวแล้ว กวาง ครึ่งคืนแล้วหนาโปรดอย่ารีรอ ใครอยากฟังเรื่องขวัญผวารีบมาเร็วไว